ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องผู้ชมอยู่ทั้งบ้านครับวันนี้พาพี่น้องแฟนคลับพาพี่น้องแฟนช่องพี่น้อง FC ทุกท่านมาตามตัวเลขแนวทางของน้องสาวกรุงเทพวันนี้มาแล้วครับ หลายคนหลายคนถามถามาหอดจอดถึงครับพี่น้อง FC น้องสาวกรุงเทพมาพบพ้อกันอยู่วัดมื้อนี้เพิ่นมากับทีมงานก็เลยจะพอได้เจอกันครับ สิถามเพิ่นว่ารูปแบบแนวทางงวดนี้เพิ่นออกมารูปแบบใดแฟนคลับแฟนช่องตามทีมงานกลับไปครับก็จะชมคลิปนี้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนั้นมาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆไปเข้าไปฟังน้องสาวกรุงเทพพร้อมๆกันครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีน้องสาวกรุงเทพครับพี่น้อง FC อีหลาคำแพง
สวัสดีค่ะ จ้ะ
งวดที่ผ่านมา เข้า
เข้าเลขลับจ้ะ งวดที่แล้ว
ขอลึกลับเนาะ
จ้ะ แม่น เข้า 6 งวด หลุดงวดหนึ่ง งวดที่แล้วก็มาเข้าอีก เป็นงวดที่ 7 นี่หลุดเนาะจ้ะ งวดที่ 8 นี่เข้า
เอาง่ายๆ8งวดหลุดงวดหนึ่ง
แม่นจ้ะ
8หลุดหนึ่งก็ยังบ่น่าเกลียดครับพี่น้องยังน่าติดตามอยู่ให้เขารูปแบบแนวทางของเพิ่นเลขลับวงใน
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เลขฝันประกอบกันงวดที่ผ่านมามันก็เข้าวันนี้มาตามต่อได้ยินว่าเลขฝันบ่ฝันบ่หรือจังได
จ้ะ เป็นเลขฝันจ้ะ เลขลับก็เดี๋ยวอีกจัก 4-5 มื้อเนาะจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิส่งมาให้
รอ ลับวงในก็รอสักก่อนนะพี่น้องเนาะส่วนเลขฝันมาแล้ว
จ้ะ เลขฝัน
ฝันว่าไงก็อีหละ
ในความฝันน่ะ ฝันเห็นเอื้อยเจ้าของจ้ะ เอื้อยแท้ๆนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นก็นั่งอยู่ บัดนี้ก็คนเต็มเนาะ นั่งหุ้มกันเต็มอยู่ บัดนี้ผู้หนึ่งก็ร้องขึ้นว่า อั่น ย่าเพิ่นมาแล้ว ย่าเพิ่นมาแล้วว่าจ้ะ
งาเพิ่นมาแล้ว
จ้ะ เพิ่นว่า ผู้เอื้อยนั่นก็นั่งตัวสั่นเนาะ ตัวสั่นก็เลยตกใจ บัดนี้ก็มีแต่คนรุมถามคำถามนะจ้ะ เบิ่งดวงนะจ้ะ ประมาณว่าเบิ่งดวงนำเพิ่น
คล้ายๆว่าเพิ่นคล้ายๆในความฝันน่ะเพิ่
ในความฝัน
นเป็นร่างทรง
เพิ่นเป็นร่างทรง
แต่ว่าความเป็นจริงเพิ่นเป็นบ่บัดนี้
บัดนี้ บ่ได้เป็นจ้ะ
บ่ได้เป็นพี่น้อง
เพิ่นก็
บ่
ว่าย่ามาแล้ว ย่ามาแล้ว เพิ่นว่า พากันแย่งกันเบิ่งดวง ผู้หนึ่งก็เลยร้องขึ้นว่า อั่น ย่ามาแล้วมาเบิ่งดวง ค่าครู69 บาท เพิ่นว่า
ค่าคู่69 บาท
จ้ะ แต่ว่า อั่น ในความฝันเนาะ หนูน่ะมีเงินอยู่16 บาทเท่านั้น
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ หากระดาษก่อน
โอ้เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บนึง
บ่เดียวบ่ได้ดอกมันกินตรงนี้
ไอ้มีเงินในความฝันนี่มีเงิน16 บาท
จ้ะ แต่ว่าค่าครูอีหลีนั่น69 บาทเพิ่นว่า
ค่าคู่69 บาท
หนูน่ะมี16 บาท เพิ่นก็เลยได้ถามคำถามเดียวเนาะ ตอนนั้นก็ในความฝันนั่นก็อยู่ในสมัยเรียนอยู่ ก็เลยถามย่าเพิ่นว่า อั่น สิเรียนจบอยู่บ่ย่าเพิ่นว่า ย้านแต่มันเป็นโรคตับก่อนน่ะ มันกินเหล้าหลายเพิ่นว่า ย่าว่าให้หนูน่ะ
<coughs> ในความฝันนั่นติ
จ้ะ
ว่าอีหล่ากินเหล้าหลายอาจจะเป็นโรคตับก่อน
มีเงิน 16บาทแม่น
ค่าครูเพิ่นเท่าใดก็
ค่าครูนั่น69บาทแต่ว่าหนูน่ะมี16บาทก็เลยได้เบิ่งคำถามเดียวนะจ๊ะ
เดี๋ยวเบิ่งคำถามเดียว
แม่นเบิ่งคำถามเดียว เพราะว่า เงินบ่ครบเนาะ
คนหลายบ่ในความฝัน
หลายจ้ะนั่งหุ้มกันอยู่ แย่งกันถามคำถามเบิ่งดวงเพิ่นน่ะนะจ้ะ
คล้ายๆว่าคนเขาไปเบิ่งดวง
จ้ะบัดนี้ถามแล้วก็เป็นภาพมืดมาบัดนี้เห็นแต่เอื้อยนอนหันหลังให้ ก็เลยเอามือไปลูบลูบตัวเพิ่นเนาะลูบหลัง
อืม
บัดนี้ก็เป็นเกล็ด เป็นเกล็ดดำๆเต็มมือหลุดออกมาเต็มมือจ้ะ
ไอ้เหี้ย เกล็ดเต็มมือเลย
แม่น ก็โอ๊ยตกใจคือเกล็ดงูเนี่ยล่ะก็เลยลูบเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็ติดออกมาคือเก่าจ้ะ
เกล็ดน่ะ
เป็นเกล็ดน้อยๆดำๆเต็มมือ กองเต็มมืออยู่จ้ะ
มันนอนหันหลังให้ติ
แม่นก็เลย
ก็เลยเอามือลูบหลัง
จ้ะก็เลยสะดุ้งตื่นบัดนี้ลูบ
ลู บหลังนี่เกล็ดติดมือมาเลย
แม่นมีแต่เกล็ดน้อยๆสีดำจ้ะ
อัยยะ ตีความฝันออกมา
จั่งว่า ผู้ลางคนเพิ่นก็ตีให้เนาะว่ามือเป็นห้าเกล็ดก็เป็นเจ็ดเนาะอันนี้ก็มักนำเพิ่นอยู่
อืม มักบ่
57มักจ้ะ
มัก57อยู่ติ
แม่น
57
เอื้อยก็อายุ36ปีเนาะจ้ะ
36ปีติ
แม่น
แล้วก็เลขกัน ค่าครูเพิ่นเท่าใดก็
ค่าครู69จ้ะ
69เนาะ
หนูน่ะมี16บาท
16 บาท
เบิ่งได้คำถามเดียว เพิ่นก็แย่งกันเบิ่ง
เล ข4ตัวขอรอพี่น้อง
จ้ะ
น้องสาวกรุงเทพงวดนี้ความฝัน
เอาเลขมานำ
ของเพิ่นก็คือเอาง่ายๆว่าเพิ่นฝันเห็นพี่สาวเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ว่าในความฝันเนี่ยเป็นคล้ายๆว่าเป็นหมอดู
เป็นหมอดูเป็นร่างทรงเนาะจ้ะ
อืม
เพิ่นว่าย่าพญานาคมาเข้า ย่ามาแล้วย่ามาแล้วเพิ่นว่า
อืม
ก็หุ้มกันเต็มอยู่สิมาเบิ่งดวงนำเพิ่น
คน อืม คนมาเบิ่งดวงนำ
จ้ะ
ค่าครูในความฝันเด้อพี่น้องเด้อ69บาท
แม่นจ้ะ
ส่วน เพิ่นนี่คอนเพิ่นสิแจ้งอีหล่าสะดุ้งตื่น
จ้ะ
ก็ได้ตัวเลขแนวทางมาจากหลายคนหลายคน FC เพิ่นตีให้ติ
จ้ะ
เพิ่นตีมา57ติ
57อันนี้ก็มักนำเพิ่นอยู่
มักอยู่ติ
จ้ะมือเป็นห้าพู้นนะ
อืมระหว่าง57 36 69 16อีหล่ามักตัวใด
มัก69กับ75จ้ะ
69
จ้ะ75 57
69และ57
จ้ะ
บัดนี้16เป็นตัวรอง36เป็นตัวรอง
แม่น จ้ะ
เนาะ งวดประจำวันที่31กรกฎาคม2566มาลุ้นกันพี่น้องอีกไม่กี่วันข้างหน้า เลขลับน้องสาวกรุงเทพที่เพิ่นให้มานี่4คู่เนี่ย แตกอีกบ่แตก
จ้ะ
เพราะว่ารุ่นงวดที่เก้ากัน 7 8งวดเข้า7หลุด1มาลุ้นงวดที่เก้ากัน ว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าแตกบ่แตก แต่ว่ามันก็บ่ยังบ่นั่นครับพี่น้องยังบ่น่าเกลียดก็คือ เข้าถือว่าเข้าเด้ เพราะว่าหลุดมันก็บ่หลุดน่าเกลียดเนาะงวดก่อน
หลุดก็ไปหลุดเลขลับก็ไปเข้าเลขความฝันเนาะจ้ะ
อืม
อัน1669นั่นมันก็ไปออก 16
แม่นมันไปเข้าเลขความฝันที่ว่างูกัดมือเนาะ
แม่น
งูกัดมือว่า
กัดหัวงู
กัดหัวงู
แม่นจ้ะตอนนั้นกัดหัวงู
มันเข้าไปเลขเขาเลขรถเสือเขาเอื่นโทร1หา1669 มันออก16
1669 16
งวดนี้ก็มี16อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าทิมบ่ได้เด้พี่น้องเนาะ
แม่น
เลขเก่า
มักออกตัวเก่าเนาะจ้ะช่วงนี้
แม่น มันมักออกตัวเก่าเพราะว่า16นี่ก็ไปถือว่าเป็นเลขที่งวดที่ก่อนงวดก่อนเนาะ งวดก่อนมันก็บ่ทันห่าง มันก็กลับมาได้คือกันขนาด30ยังงวดต่องวด พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา น้องสาวกรุงเทพเป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC พี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงหรือว่าความฝันของเพิ่น เพิ่นก็มาบอกให้สู่ฟัง หลายๆคู่หลายๆคนเคยฝันลักษณะนี้แนวนี้ก็ไปตีเอา ระหว่างเลข57 36 69 16อีหลาเน้นไปอยู่ที่57แม่นบ่
57แม่นจ้ะ57 69จ้ะ
เอาขอบคุณขอบคุณน้องสาวกรุงเทพครับเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
เป็นแนวทางฝากตอนขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นแนวทาง ของน้องสาวกรุงเทพงวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง มี 57 36 69 และ 16 จะเป็นเลข 2 ตัวนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าให้ถ่าไว้นำแน่ก็คือให้พี่น้อง FC ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สากล เพราะว่าเลขลับยังไม่ทันมา เขาบ่ทันส่งมานะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ปล่อยเลขฝันมาก่อน อาจจะช่วงกลางๆหรือว่าช่วงโค้งๆโค้งสุดท้ายเอามาหย่อใส่กัน ระหว่างเลขฝันและเลขลับ57 36 69 และ 16 พี่น้องชื่นชอบตัวใดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำทางช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง น้องสาวกรุงเทพเป็นแนวทาง ให้โชคๆมันหมานลำลำรวยๆกันสุขุสุขคนครับพี่น้อง หามีโชคมีหมาน หาลำหารวย ประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ล่าลงด้วยความ สวัสดีมากครับพี่น้องครับ